สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one little two little three little finger เออ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันนะครับ หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้นห้าค่ำเดือนสี่ปีเถาะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลนะครับ ดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ บ้านที่อยู่อาศัยนะครับ สถานที่ประกอบกิจการ นะครับต่างๆนะ หรือดูฮวงจุ้ยที่ดิน นะครับ เออ ก็มีหลายท่านติดต่อมานะ ตอนนี้อาจารย์กำลังดูให้อยู่นะครับ เอ่อ ให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง นะ องค์ประกอบมันก็หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลย นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็อันนี้พูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นห้าค่ำเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้แล้วก็ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายในดวงชะตา นะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันพุธนะ มีสุขมาก สาหัวใหม่วันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาทตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีในดวงชะตานะครับ เอ่ออาจารย์ได้ทำ คลิปนะ หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนะสา ล้านล้านประจำในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คุณไปฟังเอา นะตัวเลขต่างๆนู่นนี่นั่นรวมถึงเรื่องของความฝัน นะความฝันอาจารย์ก็เล่าไปส่วนหนึ่งนะครับมันก็มีเยอะกว่านี้นะ และล่าสุด ล่าสุดเพิ่งฝันนี่ <laughs> จะบอกให้อาจารย์เพิ่งฝันนะฝันว่าได้นั่งเก้าอี้ตัวสีฟ้า และอุ้มเด็กอ้วนท้วมเด็กอุ้มเด็ก เออไม่รู้เด็กเหมือนกันไหม อุ้มเด็กอ้วนปีเลยนะน่าจะเป็นผู้ชาย นะครับโอ้โหอย่างมีความสุขเอ๊ะมันต้องมีอะไรดีๆใช่ไหม <laughs> โชคลาภและความสำเร็จก็แล้วแต่นะอาจารย์ก็บอกเลขไป นะครับใครจะตามเลขก็ขออาจารย์ก็แล้วแต่ใครจะไปคุณไปซื้อเลขอะไรก็สุดแท้แต่ของคุณ ก็ขอให้คุณมีโชคมีลาภแล้วกันนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นแนวทางก็ขอให้คุณโชคดี นะ โอ้ย เกลียดโกปีก่อนนะโอ้โหอากาศร้อนนะ บางทีก็พูด ไม่ค่อยมีเสียงช่วงนี้มันอากาศมันกดอากาศนะไม่ค่อยมีเสียง จะเป็นลมอยู่แล้วนะ <coughs> โอเคนะครับ เอ่อเดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงเรื่องอะไรต่อดีนะครับเออโอเคโอเคเรื่องนี้ดีกว่า นะเพราะฉะนั้นอันนี้ประกาศเตือนเลยนะครับต้องบอกประกาศเตือนเลยนะคนที่เล่นโซเชียล เล่น Facebook นะครับให้คุณดูข้อความนี้ แล้วคุณจำโลโก้ตรงนี้ไว้ นะครับเออคุณต้องระวังระวังมิตรนะ ระวังมิตรมิจฉาชีพ นะครับคือไม่ว่าคุณจะเป็น Facebook หรือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับให้คุณได้รับถ้าคุณได้รับข้อความมาเนี่ยต้องตั้งสติไว้ก่อน นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อนะให้ไปกดลิงก์นู่นนี่นั่นเนี่ยไปกันใหญ่เลยทีนี้ นะครับเออเห็นไหมละเมิดแบนเบิร์นหาส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทั้งทั้งที่ ทุกบอกว่าเฟซไม่ค่อยได้โพสอะไรนะนะถ้าเป็นเพจเนี่ยก็ไม่ได้โพสนะบางทีก็แชร์บ้างไม่แชร์บ้างคลิป เออแล้วก็งงๆอะไรวะกูไปเดินมันตอนไหน <laughs> เออช่วงนี้ได้กันเยอะนะหลายคนได้ให้คุณไปคุณไม่ต้องตกใจ นะครับเออคุณไม่ใช่บางคนบอกหุ้ยกลัว กดซะหน่อยทีนี้แหละ เออคุณอย่าเพิ่งไปอะไรนะถ้าเฟซคุณยังใช้งานปกติคุณไม่ต้องไปคิดมาก นะครับถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่ดีๆโผล่มาอย่างเงี้ยนะ เออโอเคอันนี้ก็ประกาศแจ้งเตือนนะครับก็อย่าไปกดอะไรนะ อันนี้ต่อมามาถึงการเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย ตึงตึง นะ ได้เซียมซีใบที่สี่สิบเจ็ดนะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยควรถอยหลังกลับมาตั้งหลักให้มั่นคง นะครับดีกว่าที่จะบุกไปข้างหน้า นะงานที่คุณทำรับผิดชอบอยู่เนี่ยจะนำไปสู่ความเสียหายต้องระมัดระวัง นะครับ ต่อมาสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยที่จะสมหวังสักเท่าไหร่ นะครับแต่ก็มีโอกาสหวังสมหวังนะถ้าถ้ามันไม่ได้ใหญ่โตมากจนเกินไป ต่อมาความรักของคุณในช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะว่าคนรักคู่ครองของท่านเนี่ยเปลี่ยนใจไปจากอื่น นะครับ ต่อมามาพูดถึงธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดการประเมินที่ผิดพลาดส่งผลให้ขาดทุนเสียหายได้นะครับ ต่อมาพูดถึงการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ คุณต้องรอคอยต่อสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบ นะ เอ๊ะ กินไข่ย่างอะไรวะ ย่างหนูย่างหรือย่างแมว เอ๊ะ เราก็ สงสัยเหมือนกันนะเออกลิ่น อันนี้ ก็ คะแนนสอบไม่ดีนักนะครับมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับคุณก็มีโอกาสหายไปปกตินะ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับการดื่มน้ำแล้วก็โรคบริเวณหน้าอก เออก็ต้องดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมานะจะมาพูดถึง ในเรื่องของดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสี นะ สีที่ควรเว้นเนี่ย สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูนะครับเว้นสีชมพูนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวสีส้มสีดำสีฟ้าเป็นต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูกลิ่นหน่อยมันแปลกๆนะโอเคโอเคมาต่อนะครับเออไม่รู้กลิ่นอะไร เรา <laughs> มา มหัศจรรย์เหลือเกิน เอออันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ อ่า ถ้าสีที่ดีที่สุดบอกไปอย่างเนี่ยสีดำนะครับสีดำสีทองสำริดโกโก้สีโกโก้ได้ ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับทิศที่ไม่ดีก็คือออกเฉียงใต้นะครับในดวงชะตา ต่อมาพูดถึงตัวเลขนำโชคในวันนี้นะครับก็จะมีหก แปด ห้า หก แปด ห้า สามารถเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับต่อมานะครับคนเกิดในวันพุธกลางวัน นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมคนรอบข้างมากขึ้น นะครับจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆที่ดี ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะครับถือว่าโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆที่เคยหายไปแล้ว นะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระวังปัญหาสุขภาพล้านโรคกระดูกปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ถือว่าสังคมคนรอบข้างเนี่ย นะจะให้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้มีชื่อเสียง มีตำแหน่งยศศักดิ์ที่ดี นะครับต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนเจ้าชะตาจะมีโชคลาภ นะครับจากอบายมุขต่างๆนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับเออมีความมีมีโชคถูกลอตเตอรี่ <laughs> โชคดีนะ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมี รายได้นะครับฐานะทางด้านการเงินที่ดีมากขึ้น แม้รายได้บางส่วนยังไม่ถึง นะครับอาจจะเป็นกำหนดเป็นงวดเป็นวิก เป็นอะไรเนี่ยที่เขาจะออกเลยนะเออสักแล้วแต่นะตามข้อตกลงคุณก็จะได้เงินนั้นแน่นอนในดวงชะตา นะครับต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆซึ่งมีเข้ามานะครับ นะแทบตั้งตัวไม่ทัน ต่อมาคนเกิดวันจันทร์นะครับผู้ใหญ่เนี่ยนะครับที่เป็นผู้หญิงและถ้ามีเป็นผู้ชายก็จะมีลักษณะคล้ายผู้หญิงใช้การช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตาคุณเป็นอย่างดี ในทุกๆเรื่อง ต่อมาคนเกิดในวันอังคารนะครับถือว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยผิวสองสีเนี่ยพูดจาไม่ค่อยเพราะ นะครับจะสร้างความเสียหายให้กับคุณหรือเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจที่มีมากจนเกินไปบางครั้งก็ไปละเมิดสิทธิของบุคคลคนอื่น นะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์เป็นสำคัญนะครับ นะโอ้รถไฟมาแล้วเห็นไหม <laughs> ปูนปูน ปูนปูน รถไฟมาแล้วเออ อันนี้ <coughs> ต่อมามาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับวันนี้ จะเป็นอย่างไรโอ้ โอเคโอเค นะวันนี้นะถือว่าดีนะครับถ้าคุณยิ้มมีความสุขเนี่ยคุณจะมีโชคลาภและความสำเร็จเข้ามา วันนี้คุณยิ้มเข้าไว้นะอย่าซีเรียสอย่าไปคิดมาก นะครับบางคนก็บอกว่านอนไม่หลับนู่นนี่นั่นมีปัญหา อะไรต่างๆมีเรื่องให้ให้ต้องคิดต่างๆเนี่ยนะ คือเคล็ดลับในการนอนเออไม่เคยบอกใครหรือเคยบอกไปแล้ว เคล็ดลับในการนอนคุณจำไว้นะก่อน ที่คุณจะนอนเนี่ยคุณต้องตีลังกา ตีลังกาในที่นอนเนี่ยสักทีสองทีระวังคอนะมันมีให้คุณผลักตัวไปข้างหน้านะ เออมือ save คอไว้หน่อยอย่าเคล็ด นะนั่นนะคุณต้องผลักตัวไปตีสักทีสองทีใช่ไหม หรือเวลาคุณนอน นะครับสุดยอดเลยเนี่ย คุณจะต้อง ยิ้มเออเวลาคุณนอนคุณต้องยิ้มนะ คุณนอนนะคุณยิ้มสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณก็หลับนี่คือเรื่องจริงนะกลางคืนจะนอนยิ้มทั้งคืนนะ <laughs> คุณเยอะนึกถึงสภาพตัวเองนอนยิ้มทั้งคืน <laughs> แหม ยังมีความสุขเหลือเกิน นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาถึงอ่า อะไรนะ ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว นะครับเออเลิกยามของจีน นะครับเออต้องบอกต้องบอกเสมออย่างบางทีบางคนเขาไม่รู้ นะ วันนี้สิบสามวันพุธใช่ไหม ปีหนูไม่ถูกกับปีม้า นะครับเออกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมในวันนี้เนี่ยไม่ไม่ควรฟ้องร้อง นะครับทำเตาไฟไม่ดี นะหญิงมีครรภ์ ห้ามกระทบก็คือเตาไฟแล้วก็ห้องครัว นะถ้าวันนี้เหมาะกับกิจกรรมเก็บเงิน ขอบุตร <coughs> นะ เดินทางรับตำแหน่งเซ็นสัญญาออกรถตั้งเตียงเปิดร้านซ่อมแซมตั้งเสาขุดดินฝังศพ แต่งงาน นะครับ ทิศมงคลก็ตะวันตกเฉียงใต้โชคลาภคือตะวันตก ช่วงเวลาที่ดีประจำในวันนี้ก็คือ เจ็ดโมงถึงเก้าโมง บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น ห้าทุ่มถึงตีสามนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีแดงส้มชมพูม่วงสีโชคลาภคือฟ้า น้ำเงินแล้วก็ดำนะอันนี้คือของจีนนะครับ เออของจีนคุณต้องเข้าใจนะถ้าไทยก็ดูไทยไปจีนก็ดูจีนไป ใครจะดูทั้งสองอย่างก็ดูไปตามสบาย นะครับมันขึ้นอยู่กับ ความพอใจ <laughs> สบาย ความสบายใจ ใช่ไหมเออนี่อาจารย์ปลุกเสกคุณไม่ต้องห่วงแต่ก่อนเนี่ยนะปลุก ดูของไทยอย่างเดียวนะ เออแต่นี่มี น้ำต้งน้ำเต้ามี รูปเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ ของจีนเข้ามาก็ต้องดูของจีนด้วยสำคัญ นะครับคู่กันไปนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงราศีจากเริ่มต้นชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณดาวเสาร์ก็อยู่ลาภะ นะเสาร์วันนี้เป็นอย่างไรนะครับการงานคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ เกี่ยวโกปีกัน โอ้ไม่มีเสียงจะพูด นะการงานคุณก็ต้องอดทนนะครับดาวประจำตัวก็อยู่ภพกรรมะ นะ ส่วนการเงิน <coughs> วันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดีมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่คุณจะมีเรื่องอื่นอาจทุกข์ใจเรื่องผลประโยชน์รายได้ค่าตอบแทนต่างๆต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภดวงคุณเนี่ยดาวการงานพระราหูก็อยู่ราพะ นะครับวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับคือในช่วงจังหวะเนี้ยคือตั้งแต่วันที่สามเนี่ยนะพุธราหูเจอกัน จากสถิติทั้งสิบสองราศีเนี่ยที่ เออลูกศิษย์อาจารย์ติดต่อมาเนี่ยโอ้โหบางคนก็มีปัญหาเรื่องราวที่แตกต่างกัน แรกๆมาจะดีจะดีสุดท้ายเอ้าติดขัดเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยนะวุ่นวาย เออเพราะฉะนั้นคือคุณก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนิดนึง นะครับ อันนี้แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพุธคุณวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนเนี่ยชาวราศีเมถุนดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงาน <coughs> วันนี้การงานก็ดีนะครับความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะคุณก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จ นะครับการเงินก็ดีนะ แต่ให้ระวังเรื่องงานการติดต่อสื่อสารต่างๆต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กรกฎ คนกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานไม่ค่อยดีในวันนี้นะครับต้องระวัง ส่วนการเงินก็มีรายจ่ายอยู่ ความรักก็เป็นมรณะ นะครับแต่วันนี้คุณอาจจะไม่สบายนะระวังปัญหาด้านสุขภาพ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> สิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณดาวการงานดาวพระศุกร์ ศุกร์คุณไปอยู่ ภพปัตตนินะครับคุณก็อาจจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเรื่องงาน ส่วนการเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะดวงชะตาคุณต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา ต้องรอบคอบนิดนึง นะครับถึงจะดีนะ เออบางทีมันอาจจะพลาดลืมเอกสารไม่ครบ เช่นยื่นกู้ธนาคารเอ้าขาดเอกสารยื่นไม่ครบ <laughs> อะไรอย่างนี้อย่างเช่นอ่ายกตัวอย่าง เมื่อปีที่แล้วก็มี อ่าอะไรนะ อ่าลูกศิษย์เขาไปสมัครกยศใช่ไหมเออ ยื่นไม่ครบ <laughs> ขาดอะไรก็ไม่รู้เอกสารนี่ไงตกหล่นเนี่ยต้องระวังนิดนึง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน คนกันเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณก็เป็นประ นะส่งผลให้ดวงคุณเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนดี นะครับแล้วก็ดาวการเงินคุณเนี่ยก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะเพราะฉะนั้นในเอกสารสัญญาต้องต้องรู้ให้ดีนะครับเอ่อต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณหน่อยด้านความรักของคุณก็ยังเป็นมรณะอยู่นะ นะครับก็ต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านแล้วก็สุขภาพของตัวคุณเองด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็มาอยู่ภพปัตตนิ นะครับคุณก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของการงานนะครับส่วนการเงินก็จะมีเงินเข้าบ้าน นะครับประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองดี นะและพอหลังจาก กลางเดือนไป ดาวอังคารคุณก็ไปอยู่ปุตตะคุณต้องมีรายจ่าย สินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับเออนู่นนี่นั่นมันต้องมีเงินน่ะ จะมากจะน้อยมันต้องมีเงินเข้ามาราศีตุล นะครับแต่ในวันนี้ดาวอังคารไม่ค่อยดีระวังรายจ่ายแล้วความรักไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> พิจิกคนพิจิกดาวประจำตัวคุณเสียในวันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งการเดินทางอุบัติเหตุ นะครับเออสุขภาพต้องระวังส่วนการเงินดาวพฤหัส ของคุณก็เป็นอริมีเกณฑ์การลงทุนอยู่นะ นะครับนู่นนี่นั่นแล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยดาวศุกร์ก็อยู่ภพพันธุผู้ครองดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู <coughs> คนราศีธนูถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาว พุธก็อยู่พันธุ นะครับเอกสารสัญญางานต้องระวังระวังคำพูด นะครับคือบางทีคุณระวังแล้วอ่ะไอ้ฝ่ายตรงข้ามพูดมามันอาจจะเข้าใจผิดพูดไปแล้วผิดมันผิดไปหมด <laughs> หลายคนเนี่ยนะเออเขาบอกว่าบางคนบอกวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร นะนู่นนี่นั่นเนี่ยคือทุกราศีคุณต้องระวังพุธราหูอ่ะ เออถ้าคุณดีรอดพ้นปลอดภัยก็โอเคนะไม่มีปัญหา นะครับส่วนการเงินคุณจะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับกาลีกุมลัก ให้ระวังอุบัติเหตุปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับส่วนด้านการเงินดาวพระราหูคุณมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคม นู่นนี่นั่น นะก็มีโอกาสได้เงิน นะครับความรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี ราศี กุมนะ คนกุมเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยนะครับเออแต่คนรักคู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณดี นะครับแต่คุณก็มีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจคนกุมมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจเพราะศุกร์กับ เสาร์อยู่ด้วยกัน นะครับเออต้องใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุด ในเรื่องของ การเงินเนี่ยดาวพฤหัสดีนะครับมีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนคนราศีมีนดวงชะตาคุณเนี่ย นะครับวันนี้พุธคุณก็โอเคดีจะมีโชคจากพระราหู นะแล้วก็เกตก็ดีความสำเร็จ นะครับเพราะดาวเกตมาเจอราหูเขาเรียกว่าราหูเต็มองค์ นะครับเออก็มีเห็นไหมรู้สึกว่ามีหลาย ช่องพูดอะไรนะ อ่าดีอย่างงู้นอย่างงี้ <laughs> เออคือราหูเต็มเต็มองค์เนี่ยมันก็ดีนะอะไรทรงเออทรงยศทรงยศ จะทรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ นะคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ว่า ช่วงสองเดือนเนี่ยนะครับมันดีช่วงแรก แต่ช่วงหลังเนี่ยหลังจากก่อนดาวเกตย้ายมันเหมือนราหูขาด ช่วงนั้นเนี่ยประมาณเจ็ดวันเนี่ยต้องระวังนิดนึง นะครับหรือถ้าตามกำลังของของดาวก็สิบสองวัน เจ็ดถึงสิบสองวันต้องระวัง นะครับก่อนดาวย้าย เออแรกๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่พอหลังๆอันเนี้ยต้องระวังอุบัติเหตุสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่